โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
รู้ได้ไง ใจหล่อ
เป็นอะไรหล่อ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 
ยังไงพอพวกเรามาแรงก็ไม่เงียบแล้ว
ไม่ตรงเป๊กแต่ว่า
มามาหาหนูไม่ให้หนูหน่อยป้า
อะไรนะครับ
หาหนูไม่หนูหน่อย
หาหนุ่มให้หน่อยชอบแบบไหนอ่ะ
ชอบแบบ ใหญ่ๆยาวๆแขนนะ
แขนเหรอ ใหญ่ๆยาวๆ ไม่ค่อยมีเลยนอกจากฟ้านั่นแหละ
ป้าใหญ่ยาวเหรอ
ใช่
อะไรใหญ่ยาววะ
แขนลูก
แขนครับป้า
ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอที่ใหญ่กว่าป้า
ขอคิดก่อนยากเลยน่าจะน้อยแต่ขอคิดแป๊บ
ป้าไม่งานร้านหรอ
งัดเดี๋ยวต้องไปเนี่ย
แล้วคนร้านงานมีคนหล่อๆไหม
ขอจัดฟันด้วยนะป้า
ฟันไหน
ขอจัดฟันด้วย
ขอจัดฟันด้วย
เห็นไหมล่ะ เป็นเรื่องใหญ่เลยเห็นไหมล่ะ
เว้ย
เรื่องใหญ่
ทำไมต้องจัดฟันอ่ะชอบแบบ feel แบบ ตบกันเหรอ
คืออะไรอ่ะ
มันจะติดอันนี้ไง แบบว่าเจ็บเวลาจูบกันมันอันนี้นะลูกจัดฟันอ่ะ มันติดเหล็กนะ
จุกอะไรเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะ
ดัดฟันเอาสีอะไร
เอา
มีเลือกสีด้วย
ก็ได้
เลยก็ได้หรอ
ใหญ่ยาวจัดฟัน
นี่คนมีอยู่คนนึงแต่ว่าไม่ได้อยู่ประเทศนี้นะเราไหวไหมมันอยู่SD
ใคร
หล่อมาก ชื่อจาขอบ ดูชื่อก็หล่อแล้วอ่ะ
จาถอก
ใช่ชื่อจาขอบดัดฟันด้วย หล่อด้วย
ด้วยหล่อด้วย
ใช่หล่อด้วยหล่อด้วย
ลูกเมจิใช่ไหม
ไม่แต่เรา ทำไมต้องจัดฟันอ่ะ
ชอบ
ชอบหนุ่มจัดฟัน
ใช่ครับ
นี่เลยจาขอบนี่แหละสุดละ น่ารักด้วยนะเอาใจเก่งคนนี้
ไหน
เป็นเพื่อนตาย
หน่อย
เจอเลยเหรอเจอแล้วโอ้โหต้องติดต่อให้มันบินเข้ามานานหน่อยอะ ไว้วันไหนมันเข้ามาเดี๋ยวพาไปหาโอเคไหม
โอเคนะ
แต่ชื่อเสียงเรื่องลือคนนี้
เขาเก่ง
อยู่ต่างประเทศนี่ระดับไอดอลเลยนะ
ใช่เหรอไอดอล
ใช่อยู่อยู่ต่างประเทศนี่ไอดอลเลย
โอ้ เขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครเหรอ
เอ้ยยังไงนะ
เขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครอ่ะ
ลูกเต้าเหล่าใครอุ้ยก็ลูกคนใหญ่คนโตด้วย เราต้องรอถามเขาเองแหละเดี๋ยวพามา
โดเดค่ะ
ได้เลยเว้ยของแท้คนนี้
ทำอะไรกันหรอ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 
ไม่มีทำงานกันเหรอลูกวันนี้ ว่างเหรอ
ก็ไม่เคยทำอยู่แล้วบ้า
ทุกคนเราไปหาอะไรทำกันไหม
ฮัลโหลค่ะ
เราไปทำงานกันเหมือนคน
อยู่ไหนหรอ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 
ไม่มือตังป้า
ที่รักเขาไปดูดวงมา
เก็บเห็ดตลอดเลยนะครับเนี่ย
ดวงว่าดวงบอกว่า
งั้นเดี๋ยวไปหา
บอกว่า
ไปหาตรงที่กดนะ
ถ้ามีแบบว่าคนที่แบบดูใจกันอยู่อ่ะเขาบอกว่าจะได้เป็นแฟนนั้น
หมอดูไหน
หมอดูที่ตู้อ่ะ
พี่เคฟขอยืมรถลองหน่อยสิ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เขาบอกว่าจะได้เป็นแฟน
ใครยิงนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
หมอดูคนไหน
หมอดูที่ตู้
เจอกันที่ตู้เหรอ
หมอดู
ใครอ่ะ
ตู้นั้น
ใครอ่ะลูกใครอ่ะ
อ๋อ ตู้นี้
ป้าคนนี้ที่รักของหนูเอง
เอาไหนลูกบอกไม่มีแฟน
ก็ยังไม่เป็นแฟนกันแต่ว่าก็ มีพี่เทปไง
หรอ
ใช่นะ
ใส่สรุปใส่ข้อมือคู่กับป๊าหรือใส่คู่กับใคร โกหกคนโกหกแล้วเนี่ย
ไม่ได้โดดก
โกหกหรือเปล่าพูดดี
ก็ใส่คู่กับพี่เทปเลยหนูก็บอกมาแล้วว่าหนูมีพี่เทปคนเดียว
ๆที่คุยกับป๊าข้างหน้าร้านไม่ใช่แบบนี้นะดื้อหรอ
ไม่ดื้อนะ
ไหนยังไงสิ
ถามเฟดู
เกียวบอกว่าคุยกับคนชื่อเคียบคนเดียวได้ยิน
อ้าว เป็นเราเข้าล่างเข้าข้างน้องเหรอ
ก็ได้ยิน
ก็เดี๋ยวพูดแบบนั้นที่ผับเดียวก็พูดแบบนี้พี่นานะก็ได้ยิน
ใช่
ม้าหัวตึง
มิเกลบอกว่าเขาไม่เหมือนใคร
แล้วอะไรอีก
เขาคุยกับ
ไม่ไอ้หนุ่มมันคุยกับผมหน่อยแป๊บนึง
เห็นไหม เธอเชื่อเขายัง ชิวายแล้ว
มิเกลเอาไงมิเกล
ชิวายแล้ว
แต่มิเกลมีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ก็มีคนเดียวไง
เขาขี้งอน
ก็มีพี่เคฟคนเดียวนะ
แต่ถ้าพี่เคเขาไม่ขี้งอนก็คงไม่ได้หรอก
โอ้ไม่ขี้งอนก็บ้าแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่งอนไม่มีเหตุผลแล้วก็มีเมา เขามีเมามาก
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ฟังเหตุผลเขางอนก่อนเลยแล้วเขาค่อยมาฟังทีหลัง
ที่เกียวเคยเล่าให้ฟังไงที่ทะเลาะกัน
ใช่
ที่มาบอกว่าเกียวงี่เง่าอ่ะ จำได้อยู่ ทางที่ตัวเองก็งี่เง่าเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าทะเลาะกันเขาต้องไม่โทษเกลนะเขาต้อง
ฮัลโหลได้ยินไหม
ฮะป้า
ก็ได้ยินนี่อันนี้แกล้งเหมือนนะเราอ่ะ
เอาไงดีมิเกล
บ้าถือมาแล้วอะพวกเราถือปืนมา
เราคว้าปืนควักปืนออกมา
พี่เคมบอกว่าแคส มาพี่เคมบอกว่าแคสอ่ะ พี่เคมบอกแคส แล้วพี่เคม
หนุ่มเราไม่จริงใจนะเกลไม่ได้แล้วป้าว่าไม่ผ่านแล้ว ตอบคำถามป้าไม่ได้ด้วย
ป้าถามว่าอะไร
ป้าถามไม่ได้บอกไม่ได้ ป้าบอกเราไม่ได้ เป็นคำถามแค่ป้ากับเขาแค่นั้นน่ะ รู้ได้ไงเนี่ย
เขาบอกเนี่ยว่าแคสเนี่ยแคส
บอกที่ไหน
นี่ไงส่งข้อความมาบอก
ด้วยเหรอ
แคสเนี่ย เนี่ยไม่เชื่อดูดิ
หนอแม่หนอ
ยังไงเนี่ยแล้วเขามาถึงก็ทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งใส่เนี่ย
เขา
จะจริงใจไหมเนี่ย
จริงใจที่สุดแล้วค่ะใครจริงใจกว่านี้ไม่มีแล้ว
ตรงไหนที่เอามาจริงใจอะไหน มันจะมีใครจริงใจกับลูก ไหนพูดสิ
จริงๆถ้ามาได้รู้จักเขาแล้วมาจะชอบเขาเลยเขาน่ารักมากเขาร้องเพลงก็เพราะพูดคนเดียวก็ได้
พูดคนเดียว
ใช่ เขาแต่งตัวประหลาดด้วยนะไม่เหมือนคนอื่นใน Walk City
แล้วเราชอบคนประหลาดประหลาดหรอ
ใช่ ถ้าคนปกติเราก็พบได้ทั่วไปแต่พี่เคฟเป็นคนประหลาดไม่เหมือนคงดื่ม
นี่หรอน่ารักหรอ
น่ารักมาก
ป้าขอได้ไหม
ไม่ให้ ไม่ให้ เดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวหวน
โอเค
เดี๋ยวหวนมากคนนี้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปขอดูก่อนแล้วกันขอดูพฤติกรรมเลย มานี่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 เลยมานี่
แอบฟังไหม
ขอคุยกับเขาสองคนเดี๋ยวเราเอาไปฟ้องไม่ได้
ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไปสิอย่าดื้ออย่าดื้อไปไปไป
ก็รักเรามันเก่าแล้วนี่
ไม่ได้ยินว่ะ
ได้ยินมันเปิดกระซิบ
ขอดูพฤติกรรมเอ้ยไปสิไปสิไปสิ ไม่ได้ลูกอย่าพึ่ง
เขาไม่ให้ฟัง
งั้นก็ไม่ต้องฟัง
เดี๋ยวมาได้ไหมเดี๋ยวมาขอทำธุระแป๊บหนึ่งคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวมามีธุระด่วนมากแป๊บเดียว
เธอครับ
เฮ้ยลูกตัวโอ้ใครยิงล้อปะ
โอ
อ้าวทิ้งกันแบ้บนี้เลยเหรอ
ครับ
พ่อเขาพูดอะไรกับเธอเหรอ
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับเขาแค่ถามชื่อเสียงเรียงนามเฉยๆว่าเป็นใครมาจากไหนใช่ครับ ไม่มีอะไรเลยแน่ใจไม่มีอะไรเลย
แน่ใจ แน่เธอจะตุดตะตุกตักตักน่ะ
มันคนเยอะไงครับเธอเขาตื่นเต้น ใช่ครับ
ถ้าเธอไม่จริงใจกับเขานะ
คุณครับคุณครับ ขอถามทางหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
อืมพอจะมีทางไหนที่เราจะรู้จักกันไหมครับ
คนไหนอะครับ
คนไหนอะ
<laughs>
อยากรู้จักใครเหรอครับ
รู้จักทุกคนเลยครับ
เออ พี่นานะ
หมายถึงว่าถามทางนะอันนี้ถามทางนะ
อ๋อถามทาง
ใช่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 
อืมอ่ะจริงๆไม่ต้องหาทางก็ได้นะครับ
อ๋อทำไมครับ
ก็อยู่ตรงหน้าแล้วนี่ไงครับ
อ๋อ แล้วคนไหนถามได้บ้างครับทางอะหรือว่าถามได้หมดเลย
ถามได้หมดเลยครับ
ทำได้หมดเลยครับ
อ๋อแล้ว อุ้ยใครวะเนี่ย ไปดูมึงเอารถมาทำไมเนี่ย ชื่ออะไรกันบ้างครับ
หนูชื่อโยนะครับ
บอสเดี๋ยวผมมานะบอส
อ๋อ เออแล้วคน
หนูชื่อนานะครับ
แล้วคนเนี้ยครับ
หนูชื่อมีเดลครับ
เออแล้วเอ้ย แล้วผมล่ะครับผมล่ะ
อ๋อ แล้วเราด้วยก็ได้ครับชื่ออะไรครับ
อ๋อเอ้ยชื่อเคฟครับชื่อเคฟ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ผมชื่อเหวงนะครับ
สวัสดีครับพี่เวน
บอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ฮัลโหล
ว่าอยู่ทำไมคุ้นจัง
อะไรนะ
พี่รู้จักเขาเหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
วานาทองสุกไง
เพื่อน เพื่อนเดี๋ยว
เออคุณสมบัติเหรอ
พาพ่อไปเคลียร์หัวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวคุณสมบัติก็มันมีอะไรบ้างอะตอนเนี้ย
เธอ
ครับ
เขาต้องไปบ้านแล้วนะ
โอเคครับ
ทำอะไรจะทำอะไรต่อ
ก็อยู่กับเพื่อนๆนี่แหละ
โอเคโอเคเดี๋ยวเขาไปบ้านก่อนนะเดี๋ยวเขาโทรหา
โอเค
เขาคิดถึงเธอนะครับ
ครับ
รถเขาเราพุดดิ้งไปไหน
โอ้ย
ไม่รู้
อยากมีคนมาวนวิ่งวนแล้วบอกว่าคิดถึงเธอนะครับบ้าง คนโสดมันอยู่ยาก
ตั้งใจทำงานนะครับ
โอ้ my god
คิดถึงเขาเยอะๆมองอะไรก็เห็นเป็นหน้าเขาให้หมด ดูรักกูหลงกูรักกูหลงกูเพี้ย แล้วกูหลงแล้วกูหลงกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หากูเพียง แล้วกูหลงกูแล้วดูหลงดูกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หากูเพียง
เออไม่เอากลิ่นได้ไหมอ่ะ
เอากินอะไรไม่มีครับ
เขาหยอกเล่นครับที่รัก
เขาแปรงแล้วนะ
แปรงฟัน
แปรงฟัน
อ๋อโอเคครับ
เขาแปรงแล้วเมื่อปีที่แล้วอ่ะ
อืมเขาว่าละ ล่าสุดปีที่แล้วใช่ไหม
ครับ
เขาพาไปแปรงใหม่ไหม
ใส่เขาทำไมอ่ะ
เขาก็กลิ่นมันไม่ค่อยดีอะครับที่รัก
เดินนะมาหาเขาสิ เดินลงมาใกล้ๆเขา โดดเขาเลย แล้วว่าตั้งใจทำมันนะคะ
มับ ตั้งแต่ตอนนี้พุดดิ้งอยู่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยวเขาตามให้ พี่พุดดิ้งส่งรูปมาอยู่เมืองบนน่ะ
ไปไกล
เธอเอารถเขาไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเบิกมอไซค์ไป
ไม่เอา เธอเอารถเขาไป
ก็ได้ครับ อุ้ยมันบัฟมาด้วยนี่ใช่ไหมเธอ
รักกูหลงกูมีคำได้ร้อยอ่ะกูเพี้ยว
เขาไปทำงานที่บ้านก่อนนะเธอ เจอกันนะครับทุกคนไปทำงานก่อนครับ
เจอกันครับเจอกันครับ